แดดแรงมากแม่ โอ้นี่คือสบาย ดี ไม่พอใจ
สาธุ
ไม่ใช่พรมน้ำมนต์
คิดว่าพอแล้วนะ พอไม่ไหวพอ ฉากเปิดตัวครับวันนี้เป็นฉากที่เราจะพบกับดุจอัปสรอาศิระพบกับดุจอัปสรเป็นครั้งแรก ครับ
ตอนนี้ พวกกลุ่มประท้วงเนี่ยเขาบุกเข้าไปได้แล้ว ตอนนี้เขาประท้วงกันหลังตึกนะ
คุณมาร์คโปยครับ เมื่อกี้คุณโปยตรงไหน Action ครับ Action
ทั้งแดดทั้งควันค่ะ แล้วก็เมื่อกี้กินควันไปหลาย สุดยอดอร่อยมาก
เป็นไงคะน้องมิ้น เป็นไงบ้างคะ
มันมากเลยค่ะ นึกว่าตัวเองเป็นทหาร
จ่าทอง standby อยู่ที่นี่ ครับผมอายรักษ์อายรักษ์ใช่ไหม
อายารักษ์มาละครโน่
จริงเหรอ
น่าจะวิ่งด้วยอ่ะ
ครับครับ
ครับ
ได้แหละได้เนาะ ได้เนาะ
ก้นจะสุกแล้ว
มาพร้อมเนาะ
นี่มันละครอะไรกันครับเนี่ย
ครับไปเลย พี่มิ้นลองเข้ามาครับ
สงสารนางเอกมากเลย
ตอนนี้อึนไปหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้อึนไปมาก
แล้วดุจอัปสรมาช่วยผู้ที่บาดเจ็บ
ใช่
ได้อาศิระมาช่วยอีกทีนึง
ใช่
ที่มี อีกฝั่งเขาแบบกั้นอะไร
ก็คือทางนู้นเขาปิดล้อมไว้แล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวนะหมื่นขวัญหมื่นขวัญหมื่นขวัญ
ตอนนี้ไม่รอดทั้งสองคน
ไม่รอดเลย นี่เรากำลังถูกลงโทษอยู่ แต่เสื้อมันยับครับก็เลยต้องแขนตึงขาตึงครับงอเข่าไม่ได้พับแขนไม่ได้ครับ ลำบากลำบาก
หัวเข่า เออ
สมมติเราเดินครับสมมติ action ไปครับเดินครับ เดินดี
ๆสมมติเดินปกตินะครับ เสื้อมันยับ คุณมีแฟนหรือยัง คุณมีแฟนหรือยัง
ใช่ต้อง
ผมรับคุณดุจอัปสรเข้าทำงานครับ
ในหัวก็มีห้าอยู่แล้วนะ
รับเลยเหรอคะขึ้นเครื่องหมายคำถามไหมคะ
ใช่
เร็วไป
อะไรอ่ะอะไร ไม่เก็ต
คนมองจะต้องโดนตบ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนหมดแล้ว เนี่ยสมมติว่าแบบเนี่ยสมมติว่า
ใช่ครับ โอ้โห
น่าจะใช่น่าจะใช่สามกล้องแต่มาโดน
ตาแดงแล้ว
อะไรนะคะ
อะไรนะคะแล้วก็ไป โอ้โห
ยืดขาหน่อยนึง
อุ๊บเบาๆอุ๊บแบบคนสวยอุ๊บแบบนางเอก
เมื่อกี้ไม่ใช่นางเอก
เหมือนปะ แล้วเวลาเดินทางขับรถหรือว่า นั่งรถเมล์หรือว่าอะไร ขี่จิงโจ้จิงโจ้ จิงโจ้ตัวเท่าไหร่ เขานั่งเลยเหรอเขามาเล่าว่าไปอยู่ออสเตรเลียมา30 ปีแล้วก็ถามว่าอายุตอนนี้เท่าไหร่ก่อน
เดินทางยังไง
เดินทางยังไง
ขับรถหรือรถบัส จิงโจ้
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 ทำให้ดูว่าจิงโจ้เดินทางยังไง โดยดุจอัปสรเป็นคนทำให้ครับ
ค่ะ แม่บอกลืมหมดแล้วนะในหัวมีแต่จิงโจ้บินได้
รวดครับโอ้ รวดครับรักนะครับ
จ้าลูก
เสร็จแล้วกอดทุกคนลุมเลยลงเข้าไปกอดเลย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้ว เป็นหมอยังไงเนี่ย
หมุนก็เป็นวงกลม
ขอโทษครับ
พร้อมอ่ะ ทำไมอยู่กองนู้นไม่เห็นเล่นอย่างนี้เลย
ไม่ได้มีคนโซนเยอะแล้ว
ที่บอกว่าให้ตบหัวแล้ว
ระวังเรายังไม่หายเจ็บ บ่นไหมบ่นไหม
มันมีเสียงด้วยเหรอ
ดีๆเดี๋ยวพี่ให้ติมนะน้องเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ เอาเป็นไฟไปชิ้นหนึ่ง
ไปสามท่านเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
นวดให้ไม่พอมีบริการร้องเพลงให้ฟังอีก ดีมากเลยร้านนี้
แล้วทิปอะครับพี่ทิปอยู่ไหน
ชาอูหลงครับ สวัสดีครับเลิกกล้อง เอาแทนหนีด้วยนะ ต้องทำไง หรือว่าต้องแบบปัดขึ้น
ไปเถอะ
ยังถ่ายอยู่เลย แล้วเมื่อกี้ก็คือเห็นหน้าเดียว